จบกันแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครฤทัยบดีกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ สันโตหเวสภิปเวทยันติ คนดีเท่านั้นที่จะรู้กันได้กับคนดี
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างทูตสันถวไมตรีไทยศรีลังกาตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่สถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปางเป็นวันที่สองนะครับ
อาการล่าสุดพบว่าตาขวาเป็นต้อกระจกค่ะ พฤติกรรมโดยรวมมีความสดใสมากขึ้น ยืนกินหญ้าและแกว่งงวงเล่นตลอดทั้งวัน และก็ไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ